สิบ ประโยชน์จากแมคคาเดเมีย ธัญพืชชั้นดีที่คนรักสุขภาพต้องลองค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับจ๋าในช่อง Chanapa Channel ค่ะ วันนี้นะคะจ๋าจะมาพูดประโยชน์ค่ะของแมคคาเดเมียค่ะ ก่อนที่จะไปฟังค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคนที่รักสุขภาพค่ะ คงไม่มีใครไม่รู้จักธัญพืชที่มีชื่อว่าแมคคาเดเมียค่ะ เพราะว่าธัญพืชชนิดนี้ค่ะ จัดเป็นซุปเปอร์ฟู้ดที่เหล่าคนรักสุขภาพนิยมทานกันเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังสามารถเอามาทำเป็นของทานเล่น และผสมลงไปในขนมหวานต่างๆได้ค่ะ อย่างเช่นเค้กค่ะ คุกกี้ และอีกมากมายหลายเมนูเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักค่ะ สิบ ประโยชน์ของแมคคาเดเมียกันค่ะ อย่างแรกค่ะ การทานแมคคาเดเมียค่ะ จะช่วยป้องกันโรคหัวใจ เนื่องจากแมคคาเดเมียปราศจากคอเลสเตอรอล จึงช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ และยังมีฟลาโวนอยด์ค่ะ ปริมาณมากที่สามารถเปลี่ยนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย อีกทั้งยังเป็นแหล่งของไขมันชนิดไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้อีกด้วยนั่นเองค่ะ และข้อที่สองค่ะ ยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลค่ะ แมคคาเดเมียมีความสามารถนะคะในการยับยั้งการสะสมของคอเลสเตอรอลในหลอดเลือด เนื่องจากมีไขมันอิ่มตัว อย่างเช่นกรดโอเลอิก กรดปาล์มิโอลิก ซึ่งสามารถลดระดับไขมันไม่ดีค่ะ และเพิ่มไขมันดีในร่างกายได้แทนค่ะ ส่วนข้อที่สามค่ะ การทานแมคคาเดเมียค่ะ ยังช่วยพัฒนาสมองและระบบประสาทค่ะ แมคคาเดเมียอุดมไปด้วยกรดโอเลอิกทองแดง แมงกานีส แมกนีเซียม และวิตามิน บี หนึ่ง ซึ่งเป็นสารอาหารที่ช่วยพัฒนาสมอง และช่วยให้สมองสามารถทำงานได้ดี อีกทั้งยังมีโอเมก้าเก้า ที่ช่วยในเรื่องความจำและปรับสมดุลของอารมณ์ด้วยค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ยังช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ เนื่องจากการทานแมคคาเดเมียช่วยให้มีสมาธิ พร้อมทั้งส่งเสริมสมองในวัยชราให้แข็งแรง อีกทั้งยังส่งเสริมเซลล์สมองให้ดีมีสุขภาพดี และยังช่วยป้องกันเซลล์สมองที่อาจนำไปสู่ความผิดปกติทางระบบประสาท จนทำให้เป็นโรคอัลไซเมอร์ได้อีกด้วยค่ะ ต่อมาข้อที่ห้าค่ะ การทานแมคคาเดเมียค่ะจะช่วยลดอาการอักเสบ ซึ่งน้ำมันในแมคคาเดเมียอุดมไปด้วยกรดโอเมก้าหกและกรดโอเลอิกที่มีบทบาทสำคัญในการลดอาการอักเสบ ซึ่งการอักเสบเรื้อรัง เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคร้าย อย่างเช่นเบาหวานและมะเร็งค่ะ ส่วนข้อที่หกค่ะ ยังช่วยบำรุงสายตาค่ะ ซึ่งแมคคาเดเมียค่ะ อุดมไปด้วยวิตามิน บี หนึ่ง โอเมก้าสาม และโอเมก้าหก ซึ่งล้วนเป็นสารอาหารที่มีความจำเป็นต่อการบำรุงสายตา และป้องกันการเป็นต้อกระจกได้เป็นอย่างดีค่ะ และข้อที่เจ็ดค่ะ การทานแมคคาเดเมียค่ะ ยังช่วยเสริมสร้างกระดูกค่ะ แมคคาเดเมียอุดมไปด้วยแมกนีเซียม แมงกานีส และฟอสฟอรัส ซึ่งเป็นสารที่ช่วยในการดูดซึมสารอาหาร และช่วยพัฒนาเนื้อเยื่อกระดูกให้มีความแข็งแรงนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่แปดค่ะ การทานแมคคาเดเมียค่ะ ยังส่งผลดีต่อลำไส้ ซึ่งในแมคคาเดเมียยังมีใยอาหาร ทั้งชนิดละลายน้ำและไม่ละลายน้ำ ซึ่งมีผลดีต่อการกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย นอกจากนี้ยังช่วยบรรเทาอาการท้องผูกได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ การทานแมคคาเดเมียค่ะ ยังช่วยป้องกันโรคเบาหวานค่ะ ซึ่งแมคคาเดเมียมีแคลอรี่และดัชนีน้ำตาลในเลือดต่ำ ดังนั้นการทานแมคคาเดเมียจึงมีส่วนช่วยในการลดโอกาสการเป็นโรคเบาหวานประเภทที่สองได้นั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่สิบค่ะ การทานแมคคาเดเมียค่ะ ยังช่วยป้องกันโรคมะเร็ง เนื่องจากแมคคาเดเมียมีสารต้านอนุมูลอิสระ จึงสามารถป้องกันโรคมะเร็งบางชนิดได้ดี ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปอด มะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม มะเร็งกระเพาะอาหาร หรือมะเร็งต่อมลูกหมากนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ประโยชน์ของแมคคาเดเมียค่ะ มีมากมายหลายอย่างเลยทีเดียวค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็อย่าลืมรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะ ออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอ ดื่มน้ำพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ จะต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ